この世界であなたと出会えた。あなたと冒険したこと。あなたとたくさんの時間を過ごしたこと。それは、プログラムに決められた世界じゃない。あなたと作り上げた世界。そのすべてが宝物。あなたの帰る場所はいつだってここにある。これからも。さあ、手を出して。行こう、一緒に。スイッチ。
สวัสดีเพื่อนกันอีกครั้งนะสำหรับ อี พี นี้เรามาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ก็คือเรื่องของ ability เนาะโดยที่ ability เนี่ยจะแบ่งรูปแบบออกเป็นอีก สี่ แบบนะครับ ให้เราดูที่กดที่ status เนาะแล้วก็ไปที่ item แล้วก็มาที่ skill record ในส่วนของตรงส่วนทางนี้ที่ผมกำลังจะติ๊กเนี่ยมันในส่วนของเรียกว่า filter นะครับ คือเอาไว้เราหา skill เนาะในส่วนของ ability เนี่ยมันจะมีทั้งหมด สี่ รูปแบบนะครับ โดยรูปแบบที่หนึ่งเนี่ยคือ อี เอ็กซ์ ability อี เอ็กซ์ ability เนี่ยคือ ability ที่เป็น ability ทั่วไป ก็คือความสามารถไม่มีอะไรมากก็คือบวกบวกตรงๆ ให้เราเห็นตรงๆเลยอะไรแบบเนี้ย อย่างผมยกตัวอย่างเอาใบที่มีแจกไว้เห็นเห็นชัดๆเลยแล้วกันเนาะ อย่างอย่างคิริโตะแจกไว้เงี้ยก็คือหาได้จากกิจกรรมตกปลา เดี๋ยวก็จะมาวนกลับมาอะไรเงี้ย หรือให้เราสามารถไปแลกได้ในส่วนของการเทรดเนาะ ก็สามารถไปแลกได้เหมือนกัน เอาเหมือนจะเอา combat ปะ combat art ที่เป็นที่เป็นเหรียญอะไปแลกนะครับผม ในส่วนของ ability ชุดต่อไปก็ในส่วนของ awaken ability ตามหลังมาเลยเนาะ awaken ability เนี่ยในเกมมีค่อนข้างจะหลายใบเนาะส่วนใหญ่ที่เราจะหากันก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นแบบเป็นแบบ power list ไว้ attack แปดร้อย เพิ่มความสามารถความแรงในส่วนของธาตุแล้วก็บวกเอฟเฟกต์อื่นๆ ที่มันพ่วงมาด้วยอย่างพวก max attack เพิ่ม damage slash อะไรอย่างเงี้ย ถ้าได้ใบแบบนี้ก็ค่อนข้างจะโอเค แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งก็จะเป็นพวก power list สี่ อะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะชอบใส่กันเนาะ ความสามารถของ ability awake เนี่ย อย่างใบแจกใบยุยใบเนี้ยความสามารถของมันก็คือบวกเกรด awake เพิ่มอีก ห้า ตัวมันเองเนี่ย ตัวของยุยเองเนี่ยก็บวกเต็มที่ก็ สิบแปดละถ้าอัพเต็มเนาะ ก็คือตัวนี้จะบวกเอ่อบวกในส่วนของ awaken เนี่ยเยอะกว่าใบปกตินะ โดยปกติแล้วเนี่ยอย่างใบทั่วไปอย่างใบอย่างเงี้ยเขาจะบวกเอาเกรด awaken แค่ สิบเปอร์เซ็นต์แต่ใบเนี้ยบวกทั้งหมด สิบสามเปอร์เซ็นต์นะ เยอะกว่า สังเกตได้จากตรงไหน ให้เรากดไปที่ ตรงนี้ Awaken หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าผมถอดใบนี้ต้องเหลือเท่าไหร่นะ ห้าสิบห้า ถูกไหมครับ อืมเหลือ ห้าสิบห้า นะครับ ถ้าผมกลับไปใส่ใบเดิม กลับไปใส่ใบเดิม ก็จะกลับมาเท่าเดิมคือ หกสิบห้า แล้วถ้าผมถอดใบนี้ออก ใบนี้บอกว่าบวกเกรด Awaken ห้าเนี่ย ก็จะเป็น หกสิบ พอผมเปลี่ยนเป็นน้องยุยเนี่ย มันจะกลายเป็น เจ็ดสิบสาม โดยประมาณนะครับผม นะ มันดูบวกสิบสามเนาะ หกสิบ บวกสิบ บวกสิบสาม ก็เป็น เจ็ดสิบสาม เอ้า ไม่ถึงแฮะ เกิดอะไรขึ้น ผิดไปไง ผิดยุย ผิดยุย ผิดยุยเนี่ยต้องเป็นยุยนี้ นี่ครับผม เป็น เจ็ดสิบสาม เนาะ นี่คือในส่วนของ ability ที่เป็น Awaken Skill นะครับ ซึ่ง Awaken Skill เนี่ย ถ้าเรามากดในส่วนนี้ มันจะเป็นการกดใช้นะ นี่นะครับผม พื้นฐาน Awaken Skill ที่เราใส่ เพิ่ม ความเร็วในการวิ่งจะเพิ่มขึ้น แล้วก็ damage ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ตามเปอร์เซ็นต์ที่เราใส่นะครับผม มาต่อกันนะครับสำหรับรูปแบบที่สาม ก็คือในส่วนของ Accel Skill ในส่วนของ Accel Skill เนี่ย ความสามารถของมันก็คือเป็นใบรูปแบบธรรมดานี่แหละ แต่ว่าความสามารถหลักของมันคือบวกเวลาของ Accel ตามจำนวน Limit Break นะครับ ซึ่งมันต้องบวกสิบนะ มันถึงจะเห็นผล ถ้าเกิดใส่แค่พื้นฐานอย่างเดียวมันก็จะบวกประมาณสาม สามวิ เลเวลปกตินะบวกประมาณสามวิ ความสามารถของมันก็คือบวกความความนานในการที่เราต้องใช้สกิล Accel นะครับ ทำให้เราใช้สกิล Accel ได้นานขึ้น อย่างอันเนี้ย ถ้าเป็นพื้นฐานโดยทั่วไปถ้าเราไม่ใส่ Accel นะครับ มันจะอยู่ที่ สามสิบ สามสิบ วินะพื้นฐานของสกิล Accel นะ อยู่ที่ สามสิบ วิ ถ้าเราสวมใส่ตัวที่เป็นสกิล Accel เข้าไปเนี่ย มันจะเพิ่ม สังเกตได้ตรงไหน สังเกตได้จากสกิลใบแรกที่เราเอาขึ้น มันจะบอกเลยว่าตอนนี้เรา Accel ได้กี่วิ อันนี้มันจะบอกว่าเราสามารถ Accel ได้ทั้งหมด สามสิบ วิ ถ้าเราเพิ่มใบที่เป็นในส่วนของ Accel เข้าไปเนี่ย มันก็จะเพิ่มตาม Limit Break ที่เรา limit ไว้อย่างเนี้ย ผมเป็นสายมีด Accel นะครับ ผมบอกก่อนผมเป็นสายมีด Accel เพราะฉะนั้นผมจะบวกสิบไปเรียบร้อยแล้ว ถามว่าสายนี้ดียังไง เอาไว้เดี๋ยวต่อกัน อี พี จะต่อไปเดี๋ยวจะมาแนะนำแต่ละสายให้อีกทีนะว่า ตอนนี้ในรูปแบบของเกมเนี่ย มันเป็นประเภทไหนแล้วบ้างนะครับ เนาะก็จะประมาณนี้ นี่ครับผม เวลาเพิ่มมาเป็น สี่สิบห้า วิ ถ้ามองไม่เห็นมาดูตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมเพิ่มเป็น สี่สิบห้า วิ เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราใส่สกิลประเภท Accel ไว้ที่ช่องสวิตช์แล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถใช้รัดได้นะครับ รัดหรือ Awaken เนี่ย Awaken รัดเนี่ย คือเราจะต้องแยก มันจะแยกการใช้งานระหว่าง Accel กับรัดเนี่ย มันจะแยกกันเลยนะครับ ความสามารถมันจะแยกกันนะครับ เราไม่สามารถใช้ Accel พร้อมรัดได้ แต่มันมีบางช่วงที่เคยใช้ได้ แต่นั้นมันก็คือบั๊กแบบนี้ก็แก้หมดแล้วนะครับ ถ้าไปเห็นคลิปเก่าๆที่เขาใช้ Accel ผสมรัดอะไรเงี้ย มันเป็นบั๊กนะครับ เนาะมันจะใช้ไม่ได้เห็นไหมเราจะกด กดไม่ได้เลย ถึงสมมุติถ้าเราแบบเอ้ยลักไก่เว้ยกดเอาไว้เค้นก่อนแล้วสลับไปฝั่งนู้นให้มันเป็นรัดอย่างเงี้ยครับ เนี้ยแต่ผมจะกด รัดเพิ่มลงผมจะสลับนะ อย่างเงี้ย วืบ ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ได้อยู่ดีนะ โอเค ต่อมาในส่วนของ ability ที่เป็นในส่วนของ skill full burst นะครับ ซึ่ง อันนี้ตอนนี้ผมไม่มีนะ แต่ผมจะขึ้นรูปให้ ก็จะมีอยู่ ประมาณตอนนี้ในเกมก็มีอยู่ประมาณ เก้า ใบนะครับผม ซึ่งที่ไปล่าสุดเนี่ยก็คือยูกิใบนี้เห็นไหมครับผม ซึ่งตัวของยูกิเองเนี่ยจะบอกว่าเพิ่มความสามารถอะไรนะครับผม ในส่วนของ full burst เห็นไหมครับ มันจะเพิ่มในส่วนของ จำนวน stack เข้ามา ส่วนของ burst นะเพิ่มในส่วนของ stack เข้ามา ให้เราเพิ่ม stack ได้มากขึ้นนะครับ ก็คือทำให้เราปกติเนี่ย ถ้าใครที่มี full burst อย่างเดียวเนี่ยมันจะได้ สอง ครั้ง ถ้ามีอบีเพิ่มเนี่ยมันก็จะกลายเป็น สาม ครั้ง สูงสุดที่เราต้องยัดเนี่ยมันสามารถใส่ได้ที่ สี่ ครั้งนะครับ ซึ่งก็คือสูงสุดแล้ว แต่ต้องใส่ full burst กี่ใบ อันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกัน ถ้าจำไม่ผิดต้องใส่อบี full burst อย่างน้อย สาม ใบนะ ถ้าไม่ผิดพลาดนะครับผม ก็นี้ก็จบแล้วเนาะ เป็นในส่วนของ เป็นในส่วนของ skill ทั้งหมดที่มีนะ ทั้งหมด ห้า แบบ เอ้ย สี่ แบบ ทั้งหมด สี่ แบบนะครับ ก็ขอจบ อี พี นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ แม่งเกิน ห้า นาทีแล้ว ไม่เป็นไร โอเค แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ